เป็นความต้องการจากฟ้าหรือความ
สวัสดีครับ ผมชื่อบิ๊กนะครับ เป็นเจ้าบ่าว เดี๋ยวพบกับเจ้าสาวของผมนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อยุ้ยค่ะ
ร้อนไหมวันนี้
ร้อนมาก
และนี่ก็คือเพื่อนของเจ้าสาวนะครับ
สวัสดีค่ะ เจนค่ะ
ครับไปที่เพื่อนเจ้าบ่าวเลยคนนี้
เสกครับ
อีกคนละครับ ชื่ออะไรครับ อ้าวถามไม่ตอบหมายความว่าไงครับ อ๋อชื่อโตครับชื่อโตเพื่อนผมชื่อโต
ตีเจ้าบ่าว
ชื่อโตนะครับ จริง ๆ ชื่อโอ แต่ว่าหัวเขาโตครับ เพื่อนก็เลยเรียกว่าโต
เป็นความต้องการจากฟ้าหรือความต้องการจากใคร ที่มาทำให้สองเราได้มาเจอกันเธอเพียงแค่
วันนี้มาถ่ายรูป Pre wedding นะครับ สวิตวัลเล่ครับสวนผึ้งราชบุรี บรรยากาศดีมาก ๆ เลย
หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาขีดไว้ แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญเป็นชีวิต
เจอกันที่สนามฟุตบอลครับ สนามฟุตบอลที่ ทำพิธีแต่งงานเนี่ยแหละครับ
อืมค่ะ แล้วเจ้าสาวเจอครั้งแรกรู้สึกไงคะ
ก็ แอบปลื้มมาตั้งนานแล้วอะ
อี
พูดไปเลยพูดไปเลยเอ๊ะ
ก็
รู้สึกไงคะ
ก็ดีค่ะ ดีใจค่ะ
จะบินข้ามไปอีกฟ้าหรือว่าจะไปที่
แรกๆนะคะที่ไม่รู้จักอะแบบก็เป็นคนนิ่งๆขรึมๆพอได้มารู้จักก็ไม่ใช่เลย ติงตองมาก เอาจะบ้าบ้าด้วยซ้ำค่ะ
อืม ค่ะแล้วเจ้าสาวล่ะคะเป็นคนยังไงเอ่ย ตั้งแต่รู้จักและ
ก็
ได้พบมา
จากที่ได้ คบหากัน เจ้าสาวก็เป็นคนที่ โอเคน่ารัก แต่ นิสัยออกจะเด็กๆไปนิดนึง แต่ถ้าเราเข้าใจก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ดีสรุปแล้วดีครับ
ได้พบเธอความบังเอิญเป็นชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่งที่ฉันรอ
อยากจะฝากเจ้าสาวคนนี้ ให้รักเจ้าบ่าวคนนี้เจ้าบ่าวคนนี้เจ้าบ่าวคนนี้ ไปตลอด โอเคไหม
โอเค
โอเค
บางครั้งหนูก็อาจจะเอาแต่ใจไปบ้างเล็กน้อย แต่ก็ขอให้เข้าใจบ้าง หนูยังเด็กอยู่อะไรอย่างนี้ อืมมีอะไรไม่เข้าใจกันก็คุยกันได้ ค่ะ
โอเคพี่สัญญา
เป็นชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่ง และเพราะเธอคือสิ่ง ที่ฉันรอ หรือว่ามันคือพรหม
อยากจะขอบคุณ ป๊ากับม้า และพ่อโหนก แม่นก ที่ทำให้ผมทั้งคู่ เดินทางมาได้จนถึงวันนี้ และก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ ทุกๆท่าน ที่ให้เสียสละเวลามา ร่วม งานกับผม ขอขอบคุณมากๆนะครับ
แค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่ง และเพราะเธอคือสิ่ง ที่ฉันรอ
สำหรับวันนี้ตัวกับผมและเจ้าสาวก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ ทุกท่านอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญเปลี่ยนชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่งที่ฉันรอ จะบินข้ามไปอีกฟ้าหรือว่าจะไปที่ใดมันก็ยังไม่พ้นให้เราต้องเจอกัน ที่โลกมันกลมแบบนี้คงมีเหตุผลของมัน ที่ทำให้ฉันได้มาเจอเธอ หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาขีดไว้แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้
พวกคุณมาทำอะไรกันครับเนี่ย
มาเป็นคนรับใช้ครับ
โอเคใช้ได้ใช้ได้แล้วแล้วแล้วคุณโอครับคุณโอ
คนรับใช้เหมือนกันครับวันนี้คุณเออเป็นคนขับรถ
ครับ
มาพาคุณชายมา พรีเวดดิ้ง
ค่า ค่าจ้างไม่มีนะครับ มีแต่น้ำใจนะครับ
การ
นี่ครับแล้วก็ขอขอบคุณน้องสาวคนสวย ผมก็รอเขางานต่อไปนะครับ งานต่อไปหวังว่าคงเป็น ของน้องสาวผมบ้างอะไรเงี้ย
อีกนานค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาหลับค่ะ
มาเมา
<laughs> ช่วยเจ้าสาว
อ๋อมาช่วยเจ้าสาวใช่ไหม
อื ม
ใส่แว่นตาด้วยดิทำเมาเมา มีความสุข
หรือว่ามันคือพรหม
เออช่วยกล้องฮานาเก้นฮานาเก้น
ลิขิต
อ่าคลิปวิดีโอวิดีโอไงไปตัดต่อ
ที่ใครมาขีดไว้
เอาไอใส่ด้วยนะ
แต่ก็ทำ